ทั้งดวงใจจะย้ายไปรวมที่เธอ รอยยิ้มที่เข้ามาเติมความหมาย ให้ทุกนาทีจากนี้
เนื้อเพลงเธอคือความสุขนะคะเพลงนี้พูดถึงความรู้สึกของใครคนหนึ่งที่มีอีกหนึ่งชีวิตเข้ามาเติมเต็มในความฝันค่ะ
รู้ทันทีชีวิตจะทำเพื่อ
แล้วรู้ทันทีว่าในชีวิตนี้จะทุ่มเทเพื่อใคร
เติมเต็มฝันเติม
ก็น้องทะเลน่ารักขนาดนี้ คุณพ่อตูนและคุณแม่ก้อยจะไม่หลงได้ยังไงคะเชื่อว่าแฟนคลับนั้นใครที่ได้ดูก็ต้องหลงรักในความน่ารักของน้องทะเลเช่นเดียวกัน และนอกจากความน่ารักของน้องทะเลนะคะ เราไปแสดงความยินดีกับแนนนี่หรือว่าแนนนี่เกอรี่เบอร์รี่นะคะ ออกมาเฉลยเพศลูกในท้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลูกชายค่ะ งานนี้ก็มีแฟนๆทายถูกรวมไปถึงเพื่อนสมาชิกในวงเกอรี่เบอร์รี่นะคะ อย่างกิฟซี่แล้วก็เบลก็ทายถูกเช่นเดียวกันนะคะ
ครับก็ยินด้วยนะครับทั้งครอบครัวพี่ตูนนะฮะรวมไปถึงของน้องแนนนี่นะครับขอให้มีความสุขนะครับ
แสดงความยินดีด้วย ใช่ค่ะ